นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณ โอกาสบัดนี้ จะได้กล่าวถึงสภาวะอันเป็นไป ของโลกใบนี้คือ ยุคศรีวิไล คำว่ายุคศรีวิไลคือเป็นชื่อของกาลเวลา ชั่วระยะหนึ่ง ยุคศรีวิไล กาลเวลาที่จะบังเกิดตามชื่อนี้ ก็จะสิ้นระยะการรัชสมัยหนึ่งหนึ่ง หรือช่วงพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งหนึ่งของเมืองไทย เมืองไทย ซึ่งได้สร้างเมืองมา ตั้งแต่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งเป็นองค์ปฐม แห่งพระเจ้าแผ่นดินในวงนี้ นั่นคือวงรัตนโกสินทร์ ก็พระเจ้าแผ่นดินองค์แรก ชั่วระยะพระเจ้าแผ่นดินทรงของราชสมบัติอยู่ องค์ต้นก็เรียกกันว่ายุคที่หนึ่ง องค์ที่สอง ก็เรียกว่ายุคที่สอง องค์ที่สามก็เรียกกันว่ายุคที่สาม ก็เมื่อองค์ที่สี่มาสืบแทน องค์ที่สี่สิ้นไป องค์ที่ห้าก็มาสืบแทน สืบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ ชื่อว่ายุคหนึ่งนั้น มีเจ้าผู้ครองแผ่นดินของประเทศไทย แต่ละองค์แต่ละองค์ ชื่อว่านี้ ก็มีหลายยุคด้วยกัน มี ถึง10ยุค 12ยุคคือนับตั้งแต่ยุคต้น ยุคต้นเรียกว่า ยุคมหากาล ยุคที่สองเรียกว่าผ่านยักษ์ ยุคที่สามยุคที่สี่ยุคที่ห้า ก็มีชื่อเรียกกันไปตามลำดับ ท่านได้กล่าวกันไว้เป็นยุคยุค ดังที่ท่านพระคุณเจ้ากล่าวมานี้ ถามว่าในปัจจุบันนี้เป็นยุคไหน ก็มีคำตอบว่า ยุคถิ่งกาขาว ยุคถิ่งกาอย่างไร ก็ได้แก่รัชสมัย พระภูมิพล อดุลยเดช ที่ของราชสมบัติอยู่ในประเทศไทย อันนี้ได้แก่ถิ่งกาขาว ยุคถิ่งกาขาวก็ดูเหมือนกับว่าถูกต้องตามรูปเรื่อง หรือความเป็นมาของแต่ละยุคแต่ละยุค ถิ่นกาขาวหรือถิ่นตาขาว อันนี้ก็คือมีคนเข้าวัดปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาว รู้จักหันมาสวดมนต์ภาวนา เจริญกรรมฐานทุกชั้นทุกเพศทุกวัย อันนี้ท่านเรียกว่าถิ่นกาขาว หรือถิ่นขาวสะอาดก็ได้เหมือนกัน ขาวสะอาด หันเข้ามาปฏิบัติในทางศีล ทางธรรม เข้าวัดเข้าวา รู้จักบำเพ็ญตนเจริญศีลเจริญภาวนา ก่อนหน้านี้คนไทย น้อยนักที่จะรู้จักหันเข้ามาเจริญศีลธรรมกรรมฐาน ไม่เคยรู้ว่าภาวนาเป็นอย่างไร กรรมฐานเป็นอย่างไร ก็เพราะว่าคนนอกทั่วๆไป ไม่ได้ยินมาก่อนไม่รู้เรื่องมาก่อน แต่เข้ามาในรัชสมัยเหล่านี้ ดังที่ได้กล่าวก็รู้สึกว่า มีประชาชน ได้รู้จักกรรมฐาน รู้จักมานุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม รู้จักถือศีลแปด รู้จักงดเว้นปลาเนื้อ นี่ก็คือเข้าลักษณะที่เรียกว่า ถิ่งกาขาว หรือถิ่งขาวสะอาด ถิ่งขาวสะอาดก็บังเกิดขึ้นในประเทศไทย ราว 30-40 ปีมานี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะรู้จักกัน แล้วยุคนี้จะดำรงอยู่ หรือมีชื่อไปจนถึงรัชกาลองค์ใหม่ รัชกาลองค์ใหม่ก็จะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนยุคมาเป็นยุคชาวศรีวิไล แล้วจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะขอมานำแสดงต่อไปข้างหน้า ทีนี้จะขอย้อนกล่าวถึงเรื่องการที่จะเปลี่ยนแปลง ยุคหรือที่จะถึงยุคใหม่ มันก็มักจะมีอะไรบันดลบันดาล หรือที่เรียกกันว่า ธรรมดาตกแต่งให้เป็นเหตุปัจจัย ให้เปลี่ยนแปลงเป็นยุคขึ้นมาใหม่ หรือเป็นสมัยขึ้นมาใหม่ก็เพราะว่า ก่อนที่จะถึงเป็นสมัยขึ้นมาใหม่ มันจะต้องเปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่ทำให้สูญเสียไป เหมือนกับคำทำนายที่กล่าวกันไว้ หรือคำพยากรณ์ หรือคำบอกเล่า ที่เป็นสิ่งที่น่าหวั่นวิตก อันจะมีมาในระยะใกล้ๆนี้ สิ่งที่ท่านพระคุณเจ้าก็ได้นำมาเล่า เมื่อศีลที่แล้วมานี้ก็เป็นคำพยากรณ์ หรือคำบอกเล่าของท่านผู้รู้หลายๆท่าน ว่าภัยพิบัติอันจะเกิดแก่มนุษย์โลก หรือแผ่นดินหรือโลกมนุษย์นี้ ในระยะใกล้ๆนี้ คือปี 2540 ถึง 2542 และอีกนัยยะหนึ่ง 2542 ถึง 2544 อันนี้กล่าวไว้สองใน ตามที่ท่านอาจารย์องค์หนึ่ง ซึ่งท่านได้ภาวนารู้เห็น ในสภาวะธรรมอันจะเกิดขึ้น หรือเทวดามาบอกเล่ากับท่านเรื่องภัยพิบัติ อันน่าหวาดกลัวนั้นก็คือ ทั่วโลกจะถึงซึ่งความวิบัติมากมาย แผ่นดินจะจมลงในมหาสมุทรหรือกลายเป็นทะเล ประเทศบางประเทศที่เป็นเกาะ ญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อะไรเหล่านี้ที่เป็นประเทศที่เป็นเกาะ จมหายลงไปเกือบหมด ท่านว่าอย่างนั้น นี่หมายถึงเมืองนอก แล้วก็อีกประการหนึ่งเช่นภัยพิบัติ อันจะมาก็เกี่ยวกับสงครามโลก นี่มันเป็นสงครามอะไร อันนี้เราก็จะเคย ได้ยินกันมาบ้างแล้ว ครั้งที่สองผ่านมาแล้ว แต่ครั้งที่สามจะมาอีกครั้งหนึ่งเป็นภัยพิบัติ จะต้องทำสงครามล้างผลาญประหัตประหารกัน จนถึงความพินาศอย่างใหญ่หลวง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น วัตถุสิ่งก่อสร้างในโลกนี้ จะสิ้นสูญลง พูดได้ว่า สลกสลายลงหมด สิ้นยุคสมัยวิทยาศาสตร์ความเจริญต่างๆ เสื่อมหายไปจะหมดสิ้นลง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ก็คือก่อนที่จะถึงยุคขึ้นมาใหม่ แล้วก็ผู้คนจะถึงซึ่งอสัญญี ความล้มหายตายจากภัยพิบัติ จะสู้รบตบมือ จะทำสงคราม หรือว่าแผ่นดินถล่ม แผ่นดินหายยุบลง ไปใต้น้ำเป็นท้องทะเล อะไรเหล่านี้ คนมันจะสิ้นชีวิตลงไปเป็นอันมากมาย 10 จะเหลือ หรืออาจจะไม่ถึงเสียด้วยซ้ำไป คือความหมาย 10 ใน 1 เปรียบหมายถึง 10 นั้นจะหมดไป เหลือแค่ 1 ถ้าเปรียบอย่างนี้แล้วมนุษย์เราจะล่อยหลอลงไป ผู้คนจะล้มหายตายไป จนเหลือน้อย เพราะฉะนั้น วิทยาการต่างๆมันจะเสื่อมถอยไปด้วย การทำสร้างสรรค์ วิทยุ โทรทัศน์ อาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้ ที่ทำกันขึ้นมาจะหมดไป วิทยุเราก็จะไม่ได้ฟังกันแล้ว โทรทัศน์หนังอะไรเหล่านี้ ก็จะไม่ได้ดูกันแล้ว หรืออะไรต่ออะไรนี้ มันจะไม่มีกัน แล้วตลอดจนวิทยาศาสตร์ การสร้างสรรค์ต่างๆก็จะหมดไป กลายเป็นคนยุคป่า ยุคเถื่อนกันอย่างนั้นน่ะหรือ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วท่านก็มาว่าประเทศไทย ซึ่งนับว่ามีโชคดีกว่าเปิ้น ท่านว่าอย่างนั้น ที่ว่ามีโชคดีกว่าเปิ้นก็ได้แก่ ประเทศไทย มีพระพุทธศาสนา มีผู้ปฏิบัติธรรม อยู่ในศีลในธรรมกันมากกว่าประเทศอื่น กว่าเมืองอื่นๆ รู้จักการมีศีล รู้จักการให้ทาน รู้จักการเข้าวัดเข้า รู้จักบำเพ็ญบารมีทั้ง7ประการ แล้วคนประเทศอื่นเล่าก็จะเหลือน้อย อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นคนมีสติไม่สมบูรณ์ กลายเป็นคนใบ้คนบ้าเสียสติวิปลาสไป ที่ผู้คนต้องถึงซึ่งความวินาศ ซึ่งทำใจไม่ได้ก็กลายเป็นคนเสียสติไป ทีนี้คนไทยที่มีพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมของท่านผู้รู้ ก็รู้เท่าทันของสภาวะธรรมอันเปลี่ยนแปลงไป กฎอนิจจังไม่เที่ยง แล้วก็มาปรงอนิจจังไม่เที่ยง ก็ทำให้มีจิตใจเข้มแข็ง มาไม่ต้องเสียสติ แต่คนที่มีจิตใจเบา ไม่เข้าวัดไม่เข้าวา ไม่รู้จักภาวนากรรมฐาน ไม่รู้จักความแก่ความเจ็บความตาย ก็จะกลายเป็นคนที่เสียสติ มีจริตไม่สมบูรณ์ ข้อที่ว่าภาคใต้จะจมหายไปด้วยคลื่น ด้วยลมด้วยน้ำ ด้วยแผ่นดินไหวอะไรเหล่านี้ แล้วจะจมหายไปเป็นบางส่วน แล้วก็มาภาคกลาง ท่านว่ากรุงเทพจะกลายเป็นทะเล เมืองที่ใกล้กรุงเทพก็จะกลายเป็นทะเลไปด้วย ท่านผู้ฟังทั้งหลายนี้ วันนี้พูดถึงภาคกลางเพราะแผ่นดินจมแผ่นดินสั่นสะเทือน แผ่นดินทรุดกลายเป็นทะเลไป แล้วก็มาพูดถึงภาคเหนือแผ่นดินไหว แล้วตลอดทั่วประเทศจะมืด3 วัน 3 คืน อากาศจะวิปริต แล้วก็จะมีอะไรที่เกิดขึ้น เช่นแผ่นดินไหว แผ่นดินร้อนแผ่นดินยกแล้วจะมีไฟพุ่งขึ้นจากใต้พื้นพิภพ ก็จะทำให้อากาศมืดมน ตระการแปรปรวน สนั่นหวั่นไหว ภูเขาแผ่นดินจะล้ม จะละลายจะทรุดไปเป็นบางที่บางแห่ง อันนี้ก็เป็นคำเล่าของท่านที่เล่าไว้ และส่วนภาคอีสานก็มีบางสิ่งที่สำคัญ จะมีโรคระบาดอันติดตามมาทีหลัง และคนส่วนมากที่เหลืออยู่นั้น ส่วนมากก็จะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ส่วนคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมนั้น คนที่เป็นสัตว์นรกมาเกิดคนชั่วคนร้ายก็จะมีอันเป็นไป จะมีอันเป็นไปหมดจากแผ่นดิน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อันนี้ก็คือว่าเป็นคำเล่า คำเล่าอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่า เป็นคำที่รุนแรง จึงทำให้คนฟังแล้วไม่น่าเชื่อ ที่ว่าไม่น่าเชื่อ ก็คือที่ว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ตามความเห็นของพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าก็ว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกัน พระคุณเจ้าก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ที่ไม่น่าเชื่อเป็นบางส่วน คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า ใน100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปี 100,000 ปี มันไม่เคยมีในประเทศไทยเรา แต่ประเทศอื่นๆที่เขามีกันเป็นธรรมดา อย่างภูเขาไฟ ระเบิดขึ้นพ่นไฟขึ้นมา จนบ้านเมืองเสียหายถล่มทลาย บ้านไม่เป็นบ้านเมืองไม่เป็นเมือง อพยพทันก็รอด หนีทันก็ทันหนี ไม่ทันก็ล้มตายกันระเนระนาด แต่ก็เป็นธรรมดาในประเทศอื่น นี่ก็เป็นธรรมดา ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ แต่ในประเทศไทยเรานี้ไม่เคยมี ประเทศไทยเรานี้มันอาจจะมีบ้าง แต่นิดหน่อย แต่จะเป็นถึงขนาดนั้น มันก็คงไม่อาจเป็นอย่างนั้น เพราะประเทศไทยเป็นเมืองที่งอกออก คือมีท้องทะเลตื้นๆ เรียกว่าเป็นอ่าวเล็ก ไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ๆ ที่มีทะเลมหาสมุทรกว้างๆ เมืองเล็กทะเลเล็ก ทะเลตื้นอย่างนี้ คือมันจะเป็นไปได้หรือ จะจมหายไปเป็นเมืองๆ เป็นส่วนๆนั้น คงจะเป็นไปได้ยาก เพราะตามที่รู้ที่เห็นมา เมืองตื้นๆอย่างนี้ มีแต่จะงอกออกไป งอกกว้างออกไปบ้าง เป็นหาดทราย นานไปก็มีต้นไม้ มีบ้านเรือน มีไร่มีนาขยายออกไป และนั่นคือบ้านเมืองไทยเรานี้ มันเป็นอ่าวเล็ก อ่าวตื้น มันมีแต่จะงอกออกไปแต่เมืองอื่นไม่อาจจะรู้ได้ ทีนี้มันจะถล่มทลายเป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆ อันนี้มันอาจจะมี เป็นคลื่นเป็นลมเป็นธรรมดา แต่จะถึงกับใหญ่โตหายไปเป็นเมืองๆ ก็ไม่น่าเชื่อ กรุงเทพจะหายไปเป็นท้องทะเล ก็ไม่น่าเชื่อเพราะมันไม่เคยมี มันจะมี มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปทีละน้อย แต่ที่กรุงเทพสุดนั้น ก็ทรุดจริงๆอยู่ เพราะมันทรุดมานานแล้ว มันก็ไม่มีข้อน่าคิดอะไร เพราะกรุงเทพนี้เป็นเมืองที่อยู่ในแหลมที่ยื่นออกไปในน้ำ แล้วก็สร้างบ้านเมืองสร้างขึ้นมา สร้างตึกที่มีน้ำหนักมากๆ แล้วอีกประการหนึ่ง ก็เอาน้ำในบาดาลสูบขึ้นมา สูบขึ้นมาใช้เป็นน้ำประปา มันก็ทำให้พื้นแผ่นดินนั้นกรวง ทีนี้จะมาพูดถึงยุคใหม่ ที่จะมาข้างหน้านั้น ตามคำทำนายของหลวงปู่วานิชหรืออาจารย์หลายๆท่าน ที่ได้ทำนายกล่าวไว้นั้นว่า ยุคศรีวิไล อันจะมาเบื้องหน้านั้น ว่ากันว่าอีกตั้ง300ปี400ปี จะมีเพชรนิลจินดา ผุดขึ้นมาเกลื่อนกราดไปหมด เพชรนิลจินดาของล้ำค่า ตลอดจนเงินทองหน่อเงินหน่อคำ เหล่านี้มันจะผุดขึ้นในแผ่นดิน มันจะมาในยุคศรีวิไล จริงหรือที่ท่านว่ามานี้ มันก็เป็นเวลาที่ดูเหมือนจะไม่ตรง กับที่ท่านพระคุณเจ้าได้กล่าวมาตะกี้ข้างต้น ว่ายุคศรีวิไล ไม่ใช่จะอีก300ปีหรือ400ปีข้างหน้า ยุคศรีวิไลที่ท่านพระคุณเจ้ากล่าวไว้นี้อยู่ไกล มันอยู่ไม่ไกล เมื่อมันหมดจากพระเจ้าแผ่นดินของเรา องค์นี้ แล้วมันก็จะเป็นยุคศรีวิไลแล้วจะเป็นอีก300ปีหรือ400ปีได้อย่างไร ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยุคหนึ่งหนึ่งท่านพระคุณเจ้า ได้กล่าวข้างต้นแล้วว่า มันหมายถึง ชั่วพระเจ้าแผ่นดิน องค์หนึ่งหนึ่งทรงครองราชสมบัติบนแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นยุคศรีวิไลมันจะถึงอีก300ปีหรือ400ปีนั้นไม่ใช่แน่ มันจะมาในระยะใกล้ๆนี้เอง หรือ หลังจากเมื่อพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้สิ้นสุดลง ก็จะเป็นยุคใหม่ ยุคศรีวิไลที่จะเปลี่ยนแปลง เป็นยุคที่ดีขึ้นมาทันทีทันใด มันจะต้องมีอะไรขึ้นมาสักน้อยหนึ่งกระมัง หรือหมายความว่ามันต้องมีภัยพินาศเหมือนกัน ก็มีภัยพินาศ ถ้าเรามาดูตามเรื่องภัยพิบัตินั้น มันจะมาในรูปแบบไหน เพราะยุคที่จะเปลี่ยนแปลงไปนั้น มันจะต้องมีอะไร ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเสียก่อน เหมือนกับคนที่จะสร้างบ้านสร้างเรือน จะทำสวน จะทำนา จะพัฒนาบ้าน จะพัฒนาเมือง ก็ต้องมีการปราบกัน คำว่าปราบหมายถึงว่า ปรับปรุง ปราบปรามเสี้ยนหนาม ตอ หรือแผ่นดินที่มันขรุขระไม่ราบเรียบสม่ำเสมอ ก็ปราบให้มันเรียบ ให้มันเป็นที่ตั้งบ้าน ให้มันเป็นที่ตั้งเมือง อะไรเหล่านี้ ถ้ามีต้นไม้ มีต้นตอ หรืออะไรที่ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นประโยชน์ ก็จะต้องตัด ต้องขุด ก็จะต้องล้มลง จะต้องปราบลง หรือทำให้เกิดเป็นประโยชน์ จึงจะสร้าง เป็นบ้านเป็นเรือน เป็นแผนเป็นผังขึ้นมาได้ ไม่ต้องดูมาก ดูอย่างในไร่นาเขาเถอะ ในไร่ก่อนที่เขาจะปลูกอะไรลงไป ปีหนึ่งปีหนึ่งแม้แต่ต้นผักต้นหญ้าก็ต้องปราบกันทุกปี ต้องไถกันต้องพลิกแผ่นดินกันจึงจะปลูกได้ พวกชาวดอย ลมต้นไม้กันเผาป่ากัน จะใส่ข้าวโพดเข้าไร่ไป ก็ต้องฟันต้นไม้เผาป่ากันจนหมดกราบคาบ พอฝนตกลงมาเอาแล้วทำที่ดินปลูกข้าวปลูกผักปลูกอะไรต่อมิอะไรก็ปลูกกันไป ท่านผู้ฟังทั้งหลายฉันใดก็ดี อันนี้มันจะเปลี่ยนยุคขึ้นมาใหม่ ก็ย่อมจะมีอะไรอยู่บ้าง ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นยุคศรีวิไล ก็หมายความว่า ยุคศรีวิไล นั้นก็คงไม่มีคนชั่วร้ายใจทราม ก็คงมีแต่คนดีคนไม่ดีก็จะหมดไปด้วยเหตุต่างๆอันที่มาทำให้คนชั่วหมดไปนั่นแหละ แต่จะหมดไปด้วยอำนาจอะไรจะน้ำด้วยดินด้วยลมด้วยไฟ หรือด้วยการถูกเข็นฆ่า หรือด้วยโรคภัยไข้พยาธิลงมาสู่แผ่นดิน อันเราก็อาจจะไม่รู้ได้ หลังจากนั้นคนชั่วคนอาธรรมทั้งหลาย ก็คงจะหมดไป เมื่อหมดไปล่อยหลอไป แล้วจะเหลือคนที่สืบสกุลศีลสืบสกุลธรรม คือศีลห้ากรรมบท10คนที่มีศีลห้ากรรมบท10อันนี้แหละ จะเป็นคนที่สืบคน และก็จะเป็นคนที่สืบไป จนเป็นต้นเหตุของผู้ที่จะสร้างสรรค์ วัฒนธรรม ให้ผู้มาบังเกิดเป็นคนที่มีศีลมีธรรมขึ้นมา สืบสายเลือด ท่านผู้ฟังทั้งหลายศีลห้ากรรมบท10ที่ท่านพระคุณเจ้าได้กล่าวมานี้ ท่านทั้งหลายคงได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้ว ยุคศรีวิไล จะมีแต่คนดี ก็มีแต่คนดีเพราะต่างมีศีลห้ากรรมบท10กันทั้งสิ้น แล้วก็ท่านว่า ยุคศรีวิไล จะมีต้นกัลปพฤกษ์บังเกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะมีอยู่ และขอให้คนเรานั้น ตั้งใจ อยู่ในกรรมบท10อยู่ในศีลในธรรมกันแต่ ยุคศรีวิไล จะมีลักษณะเป็นอย่างไร คนนั้นก็จะเป็นคนสวย จะเป็นคนงาม จะเป็นคนดีมีน้ำจิตน้ำใจดีต่อกันทั้งนั้น ไม่มีการอาฆาตมาตร้าย ไม่มีโกรธไม่มีเกลียด ไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเหล่านี้ก็ไม่มี ก็จะดูกันให้ง่ายๆก็ดูคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรม ไม่ต้องทำมาหากินมันก็มีอยู่มีกินเอง ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร ก็คนในยุคศิวิไลนั้น ถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนคนอย่างนี้แหละ การนุ่งการห่มก็จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป คนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายนุ่งห่มเหมือนกันอันนี้ก็จะหมดไป เพราะสมัยนี้ผู้หญิงก็นุ่งเตี่ยวกางเกง ผู้ชายก็จะนุ่งแต่งตัวเหมือนผู้หญิง ไว้ผมยาวอะไรอย่างนี้ก็จะหมดไป ผู้ชายก็จะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิง ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คนในยุคศิวิไลนั้น จะมีอารยธรรมเป็นคนดีมีศีลมีธรรมอันสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะเกิดขึ้นเอง อุดมสมบูรณ์พูนสุขแก้วแหวนเงินทองก็ถึงจะมีขึ้นเกิดขึ้นมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ไม่มีใครปรารถนา แก้วแหวนเงินทองเกิดขึ้นมาเป็นกอบเป็นกอง ก็ไม่มีใครสนใจ เพราะว่าจะเอาไปทำอะไรกินก็ไม่ได้ใช้งานก็ไม่ได้ที่ดีก็คือว่าของกิน ประทังชีวิตไปวันหนึ่งหนึ่ง ก็จะอยู่ดีมีสุขแล้ว เหมือนกับคนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกับคนที่พระคุณเจ้าได้ว่ามานี้ ท่านว่าในเมื่อคนเราตั้งอยู่ในศีลในธรรม พระพุทธศาสนาจังไม่ปลดไปจากโลกนี้ เทพยดาอารักษ์ก็จะต้องช่วยปกปักรักษา ช่วยทนุถนอม แต่ท่านหลวงปู่วานิชหรืออาจารย์วานิชที่ท่านกล่าวนั้น ท่านว่าพวกมีฤทธิ์ทั้งหลาย ในครั้งที่แล้วนั้นเมืองไทยเราหรือโลกเรานั้นแทบจะถึงภัยพิบัติใหญ่หลวง แต่พวกมีฤทธิ์ทั้งหลายได้ช่วยยับยั้งไว้ แต่ท่านว่าคราวนี้ พวกมีฤทธิ์ทั้งหลายยับยั้งไม่ได้ เพราะเป็นกรรมได้สะสมไว้มานานแล้ว ย่อมจะต้องมาชดใช้ซึ่งกันและกัน ไปตามอำนาจของกรรมเก่า คนที่มีก็ต้องจะเป็น คนที่มีอันตรายตายก็จะต้องตาย คนดีๆก็จะต้องเหลือท่านว่าอย่างนั้น ศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านพระคุณเจ้าได้แสดงมาถึงเรื่อง ยุคศรีวิไล อันจะมีมาในข้างหน้า ก็คือยุคต่อจากรัชสมัยปัจจุบันภูมิพลอดุลยเดชของเรานี่เอง แสดงมาย่อๆถึงเรื่องราวอันเป็นมาและเป็นไป ของกาลและเวลา ก็ขอยุติลงด้วยประการฉนี้